เลยครับไปเลยครับโอเคอ่ะทำงานงานวันนี้ก่อนเนาะเจอพี่ก้อยครับ
วันนี้ก็เฮฮาสนุกสนานครับผม
ครับ
แล้วก็เจอก้อยก็ตลกดีครับ
ครับก็ยืนยันเนาะว่ายังร่วมงานกันได้ปกติ
ร่วมงานกันได้ครับผมมาถึงก็ผมก็โดนแกล้งตลอด
โดนแกล้งยังไงครับ
ก้อยชอบแซวขำก้อยเป็นคนตลกมากนะครับถ้าเกิดคนไม่รู้นะ
เออ ครับ ครับ
นอกจากเล่นเล่นละครตลกที่ใส่แว่นแล้วยังตัวตัวจริงยังตลกอีกฮะ
แซวเรื่องเราไม่มีแฟนสักทีหนึ่งไหมครับ
อ๋อไม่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  เรื่องนั้นเราไม่ยุ่งกัน
เออครับแต่เมื่อกี้เหมือนแม่สัมภาษณ์คู่กันเนาะ
ไม่เกี่ยวเลยผมเดินมาเนี่ยจะสามเป่าเขาบอกว่าจะจะสามเดี่ยวผมก็โอเค
เออ เออ ครับ เออ
แต่บ้านคู่กันได้อยู่ไหนอะ
เออ
แข็งแรงมากอยู่ครับ ใช้บุญเก่าที่พักผ่อนมาสักพักหนึ่งอยู่ ตอนนี้ก็ลุยเต็มที่ครับผมกับงานทั้งเพลงทั้งหนังแล้วก็ละครด้วยครับ
ละครเมื่อไหร่คะ
ละครนี่ปีนี้คงจะต้องเปิดให้ได้สักนิดเดียวครับผมนิดนึงก็ต้องเปิดให้ได้ครับผมแล้วปีหน้าก็ซัดรัวครับผมบทจะมาเป็นปึ้งเลยฮะแล้วก็ลุยทีเดียวหมดเลยครับผม
ครับผมทำงานต้องดูแลสุขภาพอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะเห็นทำงานเยอะมาก
ทำงานเยอะขนาดนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็แค่ออกกำลังกายหาเวลาออกกำลังกายบ้างแล้วก็นอนให้พอครับผมส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่หาคนช่วยดูแล
เออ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 
ต้องไปดูแลเขาเปล่า
เออ มันพอทำให้เรื่องสาวๆเรานิ่งเข้าไปด้วยไหมครับทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิ่งครับผมค่อนข้างนิ่งครับเพราะว่าก็ไม่มีเวลาเจอสาวๆเลยครับ
อืมตอนนี้ก็นิ่งๆเรื่องแฟนอยากมีไหมหรือยังไงหรือเหงา
ก็ทุกคนอยากมีอยู่แล้วแหละใครๆก็อยากมีความรักนะ
เหงาไหมคะ
เฉยๆครับเฉยๆค่อนข้างสบายๆมากๆเลย
งานแน่นมากจนไม่มีเวลาไปจีบสาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอสาวคนไหนเลยด้วยฮะแล้วก็
ไม่มีดูดูใครไปบ้างเหรอครับเป้
ไม่มีเลยครับผมว่าจะหาแถวนี้
เอา
โอ้
เอาสาวแบบไหนถ้าแถวนี้
อะไรนะ สาวแบบล่ำๆเงี้ยดูแขน นี่มันถือไม้ทำอะไรอ่ะ
กินกันกินได้หมดเลยนะ
อะไร
กินไม่เลือกเหมือนกันเลย
อย่านะ อ่ะบอกสเปคนิดนึงไหมคะ
เป็นก็แบบไหนก็ได้ครับผมมีทุกแบบเลยครับ
ทุกแบบเลยเหรอครับ
แบบ สำคัญสเปค
ยูนิเซ็กยูนิเซ็กเหรอคะ
เอออ่าโอเคไหมครับ